แจมมี่ ปาณิชดามอบข้าวกล่อง 300 กล่องให้ศูนย์ฉีดวัคซีนมศว.ประสานมิตร เป็นนางเอกสาวอีกหนึ่งคนที่ออกมาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับสาวสวยแจมมี่ ปาณิชดาแสงสุวรรณ ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาแบ่งปันน้ำใจโดยการมอบกล่องปันสุขจัดตรงส่งถึงบ้านผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนไปแล้ว ล่าสุดสาวแจมมี่ ปาณิชดาไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ออกมาแบ่งปันน้ำใจอีกครั้ง โดยเธอได้โพสต์รูปลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความตั้งใจดีว่า วันนี้แจมและกัลยาณมิตรได้นำข้าวกล่องจำนวน 300 กล่อง มามอบให้กับศูนย์ฉีดวัคซีนมศว.ประสานมิตร ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ พร้อมติดแฮชแท็กน้ำใจเล็กๆ งานนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกับสาวแจมมี่ ปาณิชดา กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ